วงจรปิดจับภาพโจรวัยรุ่นลักปลาคาร์ฟในบ่อหน้าร้านลาบดังศรีราชา คาดขโมยไปขายในยุคเศรษฐกิจย่ำแย่ บ่ายวานนี้ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนายภูเลศักดิ์ยุทธาอายุ 51 ปี เจ้าของร้านสะเดาหวานเลขที่ 98/245 ถนนหลังเครือสหพัฒน์ก่อนถึงปั๊มปตท.หมู่ 9 ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าเวลาประมาณ 3:00 นคืนที่ผ่านมามีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น1คนรูปร่างผอมนุ่งกางเกงสามส่วนเสื้อสีส้มสวมหมวกใส่แมสปิดบังใบหน้าได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและหมายเลขทะเบียนจอดรถไว้ที่ข้างทางริมถนนนะคะจากนั้นเดินเข้ามาบริเวณบ่อปลาคาร์ฟที่อยู่บริเวณหน้าร้านนะคะในมือเนี่ยถือสวิงตักปลาไป3ตัวเหลือ2ตัวคาดว่าคนร้ายกลัวคนเห็นค่ะก็เลยเร่งรีบนะคะตักไปได้แค่3ตัวก่อนจะหลบหนีไปได้ลอยนวลนายภูเลศักดิ์ยุทธาอายุ51ปีเจ้าของร้านสะเดาหวานนะคะเปิดเผยว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณ 3:00 นคืนที่ผ่านมากล้องวงจรปิดของทางร้านเนี่ยได้จับภาพของคนร้ายที่เข้ามาขโมยปลาคาร์ฟที่เลี้ยงไว้หน้าร้านซึ่งมีทั้งหมด5ตัวแต่ว่าคนร้ายเนี่ยเอาไปได้แค่3ตัวนะคะคาดว่าคนร้ายน่าจะเคยมาดูลาดเลาไว้ก่อนหน้านี้และก็มีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีด้วยนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านใส่เสื้อสีส้มปกปิดใบหน้าแล้วก็เตรียมสวิงมาเพื่อช้อนจับปลาสำหรับปลาคาร์ฟนี้นะคะนายภูเลศักดิ์ผู้เสียหายเนี่ยก็เล่าว่าเลี้ยงมาได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วตัวค่อนข้างใหญ่ค่ะก็เลยอยากจะฝากถึงคนร้ายว่าอย่าทำแบบนี้เลยนะคะคนทำเนี่ยอาจจะไม่อายแต่ว่าคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดเราเนี่ยอาจจะรู้สึกอับอายแทนเราก็ได้ควรทำมาหากินสุจริตจะดีกว่าค่ะส่วนปลาที่หายไปเนี่ยนะคะคุณภูเลศักดิ์ผู้เสียหายก็บอกว่ารู้สึกเสียดายมากเพราะว่าเลี้ยงมานานนะคะโดยล่าสุดเนี่ยนะคะผู้เสียหายก็ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรหนองขามศรีราชาค่ะแล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่ขโมยปลาคาร์ฟของคนอื่นนะคะอย่าไปคิดทำค่ะให้คิดถึงใจคนที่เลี้ยงมาหลายปีด้วยอีกทั้งปลาคาร์ฟเนี่ยไม่ใช่เป็นปลาที่เอาไว้กินนะคะแต่เป็นปลาเลี้ยงสวยงามค่ะ
เอาปลาเนี่ยที่หน้าร้านตรงนี้ เหลืออีกสองเหลืออยู่แค่นี้ครับ
ได้ไปสามตัวครับ
อาร์ตไปถ่าย
อากาศ
ส่งไปให้พี่ก็ไม่ค่อยเป็นไร
เข้ามาทางไหนนะครับ
เขามาจากทางนู้นแล้วไปหยุดรถตรงด้านตรงร้านชนแก้วนะครับ แล้วก็กลับวนเข้ามาครับ อันนี้ตอนเข้ามาเดี๋ยวผมส่งให้ผมหมดเลยนะครับได้ รถสแตนเลส รถสแตนเลส ข้าม
ว่ามันเป็นไงบ้างครับ
คือมีคืนประมาณคืนวันเสาร์นะครับคือประมาณตี 3กว่า มีคนมาขโมยปลาคาร์ฟอยู่ที่หน้าร้าน
ลักษณะคนร้ายเป็นไงครับ
ลักษณะคนร้ายก็ขับรถเครื่องมาใส่เสื้อสีส้มแล้วก็ใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าครับ
อือฮึ
มาพร้อม ไอ้ที่ตักปลาสำหรับคนที่เขาตกเบ็ดนะครับผม
อ่าฮะเหมือนเขาเตรียมการมา
น่าจะเตรียมการมาดูไว้ก่อนแล้วก็เตรียมการมา อย่างดีครับ
ปลาคาร์ฟนี่เรามีกี่ตัวครับในบ่อ
ปกติปลาคาร์ฟผมมีอยู่5ตัวเองครับ
ตัวใหญ่ไหมครับ
ก็เลี้ยงมาประมาณ 5-6 ปีแล้วครับใหญ่ประมาณเท่าแขนเราได้ครับ
อ่าฮะ ได้แล้วคนร้ายได้ไปกี่ตัวครับ
คนขโมยตักเอาไป3ตัวครับ
อ่าฮะ
ครับ
แล้วอยากจะฝากถึงคนร้ายไงบ้างครับ
ก็ อย่าไปเที่ยวทำแบบนี้เลยครับอายน่าจะอายคนเราไม่อายก็ลูกเต้าหรือว่าครอบครัวเราคนใกล้ชิดติดกันก็จะคอยอายไปด้วยเราไปทำหากินสุจริตดีกว่า ครับ อย่าไปทำเลยถึงเศรษฐกิจแย่เราก็ต้องมีช่องทาง
แล้ว
ที่ต้องไม่ไปทำแบบนั้นน่ะขโมย ฉกชิงวิ่งราวคนอื่นเขา
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่แบบเลี้ยงมาตั้งนานแล้วหายไปอะครับ
ก็ ธรรมดาก็รู้สึกเสียดายครับ เสียดายอยู่เหมือนกันครับ ครับ มาประมาณตี 3ครับ ตี 3 4 นาที มาจาก อ๋อนี่ครับพี่ ปลามีเยอะไหมครับที่บอก ปลามี5ตัวครับพี่ เป็นปลาอะไรปลาคาร์ฟครับผมนะครับปลาคาร์ฟตัวใหญ่ตัวใหญ่